ฟีเจอร์ถัดไปที่ดีของ Facebook นะครับคือกลุ่มถ้าใครหัวไวนะ คุณเอาไปปรับใช้ได้เลย มีเคสเคสหนึ่งผมจะเล่าให้ฟัง สัมมนานี้เกิดประมาณ สอง ปีแล้ว แล้วผมก็เล่าให้ฟังว่าตัว Facebook Group ค่อนข้างเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มีคนเดินมาหาผมคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์เดินมาหาผมหนึ่งแล้วก็มาบอกผมว่าเนี่ยเห็นด้วยกับหมอกิมเลยครับ ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิด iPhone สิบ ออก เขาไปตั้งชื่อกลุ่มว่า iPhone สิบ บางคนถ้าหัวไวคุณจะรู้ trick นี้เลยนะครับ แล้วถ้าคุณไปตั้งชื่อกลุ่มที่ถูกกลุ่ม คุณจะดอคนเข้ากลุ่มได้มหาศาล ตอน iPhone สิบเอ็ด ออก สมมติ iPhone สิบเอ็ด ออก คน search หาคำว่า iPhone สิบเอ็ด หรือเปล่าครับ ไอ้ลูกศิษย์คนนี้ไปตั้งชื่อกลุ่มว่าชมรมคนรัก iPhone สิบเอ็ด เลยประมาณนี้แล้วกัน รู้ไหมว่ากลุ่มนั้นกี่คน สามแสน ไม่เสียตังค์สักบาท เวลาที่มันมีกระแสอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณใช้ประโยชน์จากมัน แล้วลิงก์ไปสู่ตัวของการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือสร้างความน่าเชื่อถือ คนจะ search แล้วเข้ากลุ่มคุณมหาศาล เข้าทุกวันโดยที่คุณไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่งสร้างกลุ่มสองให้ตั้งชื่อในสิ่งที่มีกระแสในการ search เยอะสามหาทางลิงก์กับ product คุณให้ได้ ช่วงแรกทำเป็นกลุ่มสาธารณะได้เพื่อความง่ายในการที่เขาจะได้เห็นคอนเทนต์แต่อนาคตเราอาจจะทำเป็นกลุ่มปิดก็ได้ครับแต่ต้องรีบทำนะถ้าไปทำหลังๆนี่ <laughs> มันไม่ให้เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าคิดว่าสามารถดอคนได้เยอะแล้วทำปิดไปเลยครับคนจะอยากเข้าเองครับ Facebook Group นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ยังไงก็ดีนะครับโดยเฉพาะการดักคน